ตรงนี้จะดีใจมาก เพราะว่าปลูกอะไรขึ้นไวแล้วก็ดี
ขึ้นไว
ด้วยที่ทีมงานของคุณปรีชาค่ะ
ครับ
เอาหน้าดินออกให้เราก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็เอาหน้าดินกลับมาให้ ด้วยความที่เรา
ครับ
ทำโคกหนองนาครั้งแรกอ่ะ
ครับผม
แล้วน้ำมันอยู่ตรงนี้สวยมากแล้วเราก็เลยปลูกต้นไม้
ครับ
มะม่วงกล้วยอะไรไปหมดเลย พอฝนลงทีนี้โห
ท่วม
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 ตายไปหนึ่งรอบละ เราก็ไม่แพ้เราปลูกใหม่ เพราะเราดินเราดี
<laughs> สวัสดีครับผมปรีชาเจริญทรัพย์นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับโคกหนองนาบ้านสวนนะครับ เปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะครับกับระยะเวลา 8 เดือนนะครับพื้นที่4 ไร่นะครับพิกัดตรงนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับเดี๋ยวยังไง พาไปชมรอบพื้นที่สวนนะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับพี่เจ้าของที่นะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
ชื่อมุทิตาค่ะพี่มิมค่ะ
พี่มิมคนเดิมนะครับ
คนเดิมค่ะผอมลง
เมื่อ ผอมลงใช่ไหมฮะ
ใช่
<laughs> เมื่อ 8 เดือนที่แล้วเราได้มาทำการขุดเปลี่ยนพื้นที่เนาะ นะครับถือว่าเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ รอบที่แล้วเรามาใส่ชุด
ยังทำงานอยู่เลย
<laughs> ยังชุดทำงานรอบนี้เตรียมสูตรเลยนะฮะ <laughs> ครับ
เป็น ปกติก็จะมา ตอนเย็นอย่างนี้ มันได้ออกกำลังกายด้วย
ครับอากา
น้ำหนักลดค่ะ
ศไม่ร้อนด้วย
โรคประจำตัวก็ดีขึ้น
แปลว่าเราได้
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยววันนี้ให้พี่พาเดินชมสวนนะครับว่าเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะโซนหน้านี้ตั้งใจให้เป็นสวนไม้ดอกค่ะไม้ดอกทั้งหมดค่ะแต่ต้นกล้วยที่โผล่มานี่คือ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
เอามาแซมๆที่ช่วยต้นไม้เล็กๆไว้ก่อนนะคะค่ะแล้วก็เลี้ยงปลาคาร์ฟ
เห็นว่าเมื่อกี้ เลี้ยงปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟโตไวมาก
โตไวมากค่ะ
ครับ
แล้วโดยเฉพาะต้นมะขามที่ทำเป็นรั้วเนี่ยค่ะที่เห็นยาวๆเนี่ย ตรงนี้จะดีใจมากเพราะว่าปลูกอะไรขึ้นไวแล้วก็ดี
ขึ้นไว
ด้วยที่ทีมงานของคุณปรีชาค่ะ
ครับ
เอาหน้าดินออกให้เราก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็เอาหน้าดินกลับมาให้ ซึ่งตรงนี้
ครับ
ดินจากท้องข้างล่างอ่ะ
ครับ
ไม่ได้เอามาใช้เราเอาหน้าดินโปะอย่างเดียว
ก็เอาหน้าดินตอนนั้นน้องปอนเนาะคุมงาน
น้องปอนค่ะน้องปอน
สั่งน้องปอนให้สลับหน้าดินทุกที่เลย
ทุกทีค่ะ
ผลก็คือ ปลูกอะไร
ปลูกอะไรก็ขึ้นค่ะปลูกงามค่ะแล้วชาวบ้านแถวนี้ก็ยังว่า
ครับ
ปกติของเขาประมาณ
ครับ
6-7 เดือนน่ะกว่าจะได้
กว่าจะโตเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ครับผมชอบตรงนี้นะนี่สะพาน <laughs> สวยมากกับต้นตาลวิวต้นตาลตรงนี้นะครับในมุมนี้สวยมากเลยนะครับผมว่าชอบมุมนี้มากเป็นมุมที่พี่เอาไว้ปลูก
ค่ะ ค่ะ
พวกดอกไม้ใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นดอกไม้ทั้งหมด
ครับ
ยิ่งชมพูพันทิพย์โตมากเลยค่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเรามาดู
ค่ะรอบสระเนี่ย
อ๋อนี่คือชมพูพันทิพย์
ค่ะ
อ๋ออันนี้ตอน ปลูก
ต้นเท่านี้ค่ะ
ประมาณ
ต้นเท่านี้
ตอนนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เนี่ย หญ้าก็งามต้นไม้ก็งามเลยบอกเอาอยากงามก็งามไปด้วยกันไปเลย
8 เดือนคือโตขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอ
ใช่ค่ะ
้ ดูนะครับดูสวยเลย
ค่ะ
หญ้าก็ขึ้น อันนี้ก็จะเป็นไม้ ประดับ
ไม้ประดับค่ะดอกเขาจะตอนที่เขาออกดอกจะสลัดใบทิ้งและสีชมพูล้วนเลยค่ะ
ครับ ตัวนี้คืออะไรนะราก
รากตาลค่ะที่ทีมงาน
อ๋อ
ขุดให้
ที่ผมล้ม
ค่ะ
พี่ก็เอามาทำโมเดลนี้เลย
ค่ะ
เดี๋ยว
เอาต้นมันลงแล้วเอารากมันชี้ฟ้าค่ะ ค่ะ
นี่นะครับไฮไลท์ของพื้นที่ ผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน
ธงชาติค่ะ
หลังคาธงชาติไทยนะครับ
เราเป็นข้าราชการเรารักชาติอันนี้เป็นโรงเพาะผำ
ผำ
ค่ะไข่ผำน้ำที่ตั้งใจจะทำเป็น สวนเกษตรอินทรีย์ค่ะ
ครับ
เพราะว่าไข่ผำน้ำเนี่ยเขามีโปรตีนสูงมีคลอโรฟิลล์สูง ค่ะแล้วเราก็แบบไม่อยากกินเนื้อสัตว์แล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะดีกับสุขภาพ
ตัวนี้ใช่ไหมครับที่เขาเอาไปแกง
ใช่ใช่
ไปต้ม
ใช่ แล้วถ้าส่วนเราไม่ใช้สารเคมีเลยอ่ะเขาอยู่ได้
ครับ ครับผม
อันนี้เขา เพิ่งจะเลี้ยงได้4 วันนะคะเนี่ย
4 วัน
ใช่เขียวนั่นเลย
วิธีการเพาะเลี้ยงคือยังไงล่ะครับตัวนี้
น้ำต้องสะอาด
น้ำต้องสะอาด
แล้วพี่ใช้ปุ๋ยขี้หมูแต่ไม่ใช่ขี้หมูที่ออกมาแบบสดๆนะคะเป็นขี้หมูที่เขาทำแห้งแห้งแล้วไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรอันนั้นอะเป็นแห้งๆเลยอะค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
ใส่ไป1 ช้อนหรือเราจะใช้ปุ๋ย16 16ก็ได้
ครับ
ใส่อันนี้ปุ๋ย
มีครับ
16 16อันนี้ขี้หมู
ครับ
และนี่ขี้วัวแห้งขี้วัวแห้งที่เราหมักแล้ว
ครับ
เป็นน้ำมันนะคะเป็นน้ำหมักขี้วัว
ทำไมตัวนี้เหมือนจะบางกว่าหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวจะบางกว่า
จะทดลองว่าปุ๋ยอะไรจะดีกว่าเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือแยกประเภทของปุ๋ย
ค่ะ
อยู่ในช่วงของทดสอบ
ใช่
ตัวนี้รู้สึกหนาแน่นเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ
สูตรไหนดีเราก็จะใช้สูตรนั้นต่อไปเนาะ
ใช่ ใช่
ตัวนี้เป็นบ่อน้ำรูปทรงตัว
เอสค่ะ
S นะครับเป็นชื่อย่อของ
ซุปเปอร์มัม
ซูเปอร์มัม <laughs> เดี๋ยวชื่อสวนนี้ชื่ออะไรนะครับ
<laughs> สวนม่วนใจซุปเปอร์มัม
สวนม่วนใจซูเปอร์มัมนะครับนี่นะครับมีตัว M ตัว S นะครับ <laughs> ตัวนี้เลี้ยงปลา
ปลานิลค่ะ
เป็นปลานิลอ๋อ
ยังไม่เอาออกกินแล้วตอนนี้ออกลูกเต็มเลยค่ะเต็มไปหมดแล้ว
อ๋อ เลี้ยงปลาแบบปลานิลไม่หมัน
เยอะมาก
ปลานิลแบบไม่หมันก็คือข้อดีคือมันจะออกลูก
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
มันก็จะหมุนเวียนได้กินตลอด
ใช่ใช่ค่ะใช่
แต่มันจะโตช้าหน่อย
ใช่ค่ะ
ครับนี่นะครับปล่อยเยอะไหมครับบ่อนี้
1,500 ตัวค่ะ
1,500ก็ถือว่าโอเคนะไม่เยอะ
ค่ะนกก็เอาไปกินบ้าง
นกอะไรนะฮะเยอะๆตรงนี้
นกกระยางค่ะ
นกกระยางเนาะอันนี้เซ็นเซอร์อะไรครับ
ไล่นกค่ะ
อันนี้คือเซ็นเซอร์ไล่นก
ค่ะ
ทำไมผมไม่เคยเห็น
มันก็จะส่งเสียง
มันยังไงนก
กวนการนกที่จะมากินลูกปลาเราอะค่ะเขาก็จะบินหนี
ครับ คือเสียงมันเมื่อกี้เลยอีด
ใช่ใช่ใช่ค่ะมันจะไปกวนโสตประสาทยังไงไม่รู้นะ
อ๋อ เป็นระบบโซลาร์เซลล์
ค่ะไล่งู
ไล่งูอีก
ไล่ พวกหนูพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อดีเลยนะครับหนูไม่ต้องมากัดพืชพันธุ์หรือมาเจาะรูข้างๆบ่อเรา
ค่ะด้วยความที่เรา
ครับ
ทำโคกหนองนาครั้งแรกอะ
ครับผม
แล้วน้ำมันอยู่ตรงนี้สวยมากแล้วเราก็เลยปลูกต้นไม้
อืม ครับ
มะม่วงกล้วยอะไรไปหมดเลย พอฝนลงทีนี้โห
อืม ท่วม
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 ตายไปหนึ่งรอบละ
อืม
เราก็ไม่แพ้เราปลูกใหม่ เพราะเราดินเราดี
<laughs>
<laughs> เนี่ยอันนี้รอบสองนะคะ
อ๋อก็คือรอบแรกเราปลูกข้างล่าง
ปลูกอย่างนี้เลยค่ะ
คือช่วงน้ำหน้าน้ำมาน้ำก็จะดันขึ้น
ใช่ค่ะแล้วเราใช่แล้วเรา
อันนี้คือหน้าน้ำ ครับ
ไม่เอาน้ำออกไปไหนเราโลภมากอะ
เก็บ เก็บ <laughs> เลยท่วมต้นไม้ตาย
ค่ะ
อืม
แล้วก็เอาปอเทืองมาหว่าน
ครับ
โอ้ตอนปอเทืองออกอะสวยมากเหลืองเต็มเลย
เหลืองเลยใช่ไหมเหลืองอร่ามเลยอืม มาไม่ทันเดี๋ยวรอบหน้าต้องมาช่วงหน้าฝน
หน้าฝนค่ะ
น้ำจะดี พืชจะเขียวขจีนะครับน้ำตรงนี้ก็แห้งเนาะเริ่มแห้งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มีแผนยังไงบ้างนะครับตรงนี้ที่จะ
เดี๋ยวจริงๆแล้วทางทีมงานก็ขุดให้ลึกอยู่นะอันเนี้ย
ครับ
น่าจะลึกยังใช้ได้อยู่ตั้ง3 บ่อ
ครับผมว่าต้องเติม
อาจจะ ขุดบาดาล
ครับ
ถ้าไม่บาดาลก็ต้องเติมน้ำ
อืม อืม
เติมน้ำจาก
บ่อนั้นนะ
บ่อข้างนอกอะค่ะ
บ่อข้างนอกที่เขาสูบทำนาปังกัน
ใช่ใช่
แต่เรายังไม่เติมเพราะว่าอาจจะมีสารเคมีเข้ามาเนาะ
ใช่เรากลัว
ตรงนี้เป็นอะไรนะครับ
คอกไก่
คอกไก่
เลี้ยงไก่บ้าน
อ๋อไก่บ้านเหรอครับ
ค่ะไก่บ้าน
อืม
ไก่บ้านมีทั้งหมด10 กว่าตัวตอนนี้ออกไข่หมดละ ออกไข่แล้วออกตัวเล็กหมดละ
อ๋อ ครับ
แม่เลี้ยงอันเนี้ยอันนี้ต้องให้กิจกรรม แม่ได้ทำอะไร
อ๋อให้แม่ได้เลี้ยงไก่อยู่นี่
ค่ะ
มีตัวผู้ตัวหนึ่งใช่ไหมฮะ
โอ้ฮาเลมของเขาเลยแหละ
โอ้ ตัวผู้ตัวเดียวตัวเมียหลายตัว
ค่ะแต่เดี๋ยวถ้าหมดคือถ้าลูกเขาโตอ่ะ
ครับ
ต้องเอาตัวผู้ออกแล้วเอาตัวผู้ตัวใหม่เข้ามาค่ะ
อืม
เพราะว่า
ทำไมล่ะครับ
ลูกเขาที่โตเป็นตัวเมียเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องได้ผสมกับตัวผู้ตัวอื่นไม่งั้นเขาผสมกับพ่อเขาอ่ะ
อืม
มันสายพันธุ์มัน
มันจะ
เหมือนมันดีเหมือนยีนมันไม่ดีอ่ะมันไม่ดี
อืม
เดี๋ยวต้องเอาตัวผู้ออกเนี่ย
ครับ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะอันนี้แหละค่ะที่ว่าปล่อยปลาดุกไป500 ตัว
อ๋อตรงนี้จะเลี้ยงปลาดุก
ค่ะ
อ่ะแล้วปลาดุกไปไหนหมดแล้วครับเนี่ย
ไม่ให้ เห็นเขาว่ามันมุดข้างล่างมันไม่ค่อยขึ้นนะคะสระหลังเนี่ยน้ำใสมาก
อืม ครับ แล้วเป็นน้ำซึมธรรมชาติ
ค่ะ
หูน้ำใสมากครับ
ตอนที่ขุดอ่ะบ่อเนี้ยจะมีน้ำเยอะกว่าเพื่อน
อันนี้พี่ใช้วิธีการตักน้ำมาลดเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อ ปล่อยหัวจ่ายคือมีปั๊มอยู่ตรง
เป็นสาย หัวจ่าย ด้านหน้า
ด้านหน้า แล้วก็
อ๋อ
ทำหัวจ่ายรอบรอบเลยค่ะ
ครับ
ที่ทำงานเขาเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ เราก็ประมูลมาแผ่นละ3 บาท5
อืม
บาท
อ๋อนี่ก็คือเป็นกระเบื้อง
ค่ะ
ที่ประมูลมา
ค่ะ เอามาปัก
อืม
ปักรอบ
ก็ดีนะครับป้องกันสัตว์เข้ามาพวกงูพวกอะไรเงี้ย โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับแปลงพื้นที่4 ไร่ระยะเวลา 8 เดือน
8 เดือน
นะครับ ก็อยู่ที่ตำบล
ตำบลหนองสโหน
หนองสโหน
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
เพชรบุรี
ครับก็พี่ท่านไหนที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าเข้ามา เก็บเป็นไอเดียแนวทางปรึกษาสอบถามก็ยินดีเนาะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ก็สามารถติดต่อมาที่พี่มิมได้
ค่ะ มีคนมาดูหลายคนแล้วนะ
มาดูหลายคนแล้วใช่ไหมฮะเมื่อกี้ผมก็เมื่อวานผมก็ได้แปลงอยู่แถวนี้ด้วยนะ
ค่ะ
อยู่แถวหาดอะไรนะครับเมื่อกี้
บางแก้ว
หาดบางแก้วนะครับอีกแปลงหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นเครือข่ายตรงนี้ นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามผ่านเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะครับผม
0887936598 ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมจะมีเบอร์ขึ้นมาให้นะครับก็สามารถโทรมาปรึกษาสอบถามนะครับเผื่อจะเป็นกลุ่มเครือข่ายนะครับการทำบ้านสวนแปลงเกษตรนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปตรงนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมไปพาไปชมสวนที่ไหนนะครับก็ฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ